สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวท็อฟฟี่สิพามาเฮ็ดของเล่นโบราณนะครับผม เนี่ยนะครับผมทำจากใบมะพร้าวเนาะอันดับแรกเลยนะฮะ
ใบมะพร้าว
เตรียมใบมะพร้าวมาก่อนนะฮะผมพอได้ใบมะพร้าวมาแล้วเตรียมมีดมาตัดตรงท่อนมันเนาะเพื่อจะเอาก้านแข็งๆมันออกเอาแต่ใบมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่านะครับผมตอนนี้ก็ นำใบมะพร้าวออกเอาก้านออกนะครับผมแยกออกจากกันเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับผมนำใบนะครับผมที่ตัดก้านมันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัดปลายมันออกพี่น้องเนาะให้มันเหลือ ไว้สักนิดนิดนึงเนาะเอาเล็กนิดนึงแล้วก็พับท่อนแรกนะครับผม ท่อนที่สองก็จะพับต่อแต่ว่าท่อนแรกให้ห่างไว้สักนิดนึงเอาไว้เป็นลิ้นมันเนาะโอเคแล้วก็พันต่อไปนะครับผมเป็นท่อนที่สอง ท่อนที่สามพันไปเรื่อยๆครับทีนี้อ่านะครับผม จะพันแบบนี้ไปให้ยาวได้ประมาณหนึ่งเลยนะฮะหลังจากเส้นแรกเนาะหมดไปเนาะก็จะเหลือส้นหรือปลายมันเนาะไว้นิดนึงเอาไว้ต่อนำใบที่สองมาต่อนะครับผมสอดเข้าไปข้างในแล้วก็พันต่อไปเรื่อยๆเนาะให้ยาวจนได้ตามความต้องการพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดูตามคลิปไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นบ่าวท็อฟฟี่ก็ต่อใบไม้นะครับผมไปเรื่อยๆเนาะจนได้ความยาวตามที่ต้องการเนาะได้ตามความต้องการแล้วท่อนสุดท้ายจะเอาหนาๆหน่อยนะครับผม เนาะปลายมันก็ตัดให้สวยงามบ่าวท็อฟฟี่บ่มีกรรไกรครับเอามือฉีกเอาเนาะ หลังจากนั้นตรงปลายมันเนาะเราจะใช้ยางรัดเนาะให้แน่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นรูปทรงเรียบร้อยแล้วถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเอายางรัดเรียบร้อยนี่ หลังจากนั้น ยางรัดเสร็จแล้ว เราก็จะมาแต่งความโค้งเนาะตรงปลายตรงตรงลิ้นตรงที่จะเป่าเนาะบีบก่อนพี่น้องบีบ บีบให้มันแบนๆเนาะแต่ว่าบีบไม่ต้องให้มันสนิทมากเนาะให้มันมีรูจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็จะมาทดสอบเป่าเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้ เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วครับ วิธีเป่าก็ เป่า อมเลิกๆ เอาเป่าเลิกๆเอาเป่าแรงๆ แรงๆ โอ้ เป่า อันนี้เป่า ทดสอบดิทดสอบดิเป่าดิ เป่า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 แรงๆเร็วๆ นี่เขาเรียกว่านกหวีด